ครับผมก็กลับกันมาแล้วนะครับใน Left 4 Dead ภาคที่ 2 นะครับใน แคมเปญที่มีชื่อว่า The Last Stand นะครับแล้วก็อยู่ใน ด่านที่ 2 นะครับ ที่ชื่อว่า Lighthouse Final นะครับ โอเคครับเราไปดูกันเลยว่าในแบบนี้นะครับจะมีอะไรให้อีกมั่ง โอเคมีลูกซอง เอ้ยไปเอา M16 มาจากไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง เฮ้ย เอาว่ะ M16 มีสไนแล้วก็ลูกซอง โอเคครับไปลุยกันต่อเลย เคลียร์ทางก่อน อันดับแรก โอเคไปรีบเดินกันเถอะ เฮ้ย เสียงเรือ สวย ทำไมถึงมีเสียงเรือครับ
Jockey!
ทางนี้ไหมเนี่ยทางนี้แหละครับ
Watch out!
ไหนดูซิมีอะไรมั่ง
Reloading!
โอเคเราน่าจะต้องขึ้นข้างบนเนี่ย ฮัลโหล
Weapons here! Reloading!
เหมือนข้างล่างจะสนุกกันเลย แต่ผมขึ้นไปข้างบนละ โอเค ฮัลโหล ข้างล่างเขาทำอะไรกันอยู่ ในนี้มีอะไรครับ โอ้มีของ
Weapons over here! Charger!
Charger เหรอ เฮ้ย
I'm taking this rifle.
นี่ AK เสียง Smoker ครับ เสียงอยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม โอเคเราไม่สนใจว่ะเราดูก่อนเราขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้ ไม่มีอะไรแล้วนี่ใช่ไหม โอเคครับไปกันต่อ
I hear a smoker.
เอาไว้จ็อกกี้
That's some crazy zombie.
เดี๋ยวก่อน โอ้มา โอ้ยโอ้ย ยิงทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง ไปครับเราไปทางนี้ โอเค มีอะไรไหม
Oh man, look at this.
ว้าว
Reloading.
ไปครับผมใช้ AK เหมือนเดิมนี่แหละ ทำไมมันโล่งแปลก
Check this out.
I do not like this one bit.
ๆอะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ้าว
Weapons over here.
ชาวไร่นอนตายอยู่ เฮ้ย เอาว่ะ
Man, I always wanted to fire one of these things.
เฮ้ยสนุกแล้วงานเนี้ย นี่ไง ที่นี่คือไลท์เฮาส์ไหม น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้มีอาวุธให้
Someone's gonna need.
มีอะไรมั่งอ่ะ เช็คก่อนเช็คก่อน
Weapons!
โอเค ต้องไปที่เครื่อง <laughs> มาแบบดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ย โอเค เปิดเครื่อง generator โอเค ผมว่าเราไปอยู่ในบ้านกันต่อดีกว่า เฮ้ยมันขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอยู่ข้างบนนี่แหละ
Incoming!
นี่ไงข้างบน แต่ว่ามันจะลำบากถ้าเราจะลงไปข้างล่าง ผมว่าอยู่กลางๆนี่แหละดีละ มายังมายังเอ้ย รูดรูด รูด รูดหมด สวยงาม มา มีมาแต่ทางเดิน ยังง่ายอยู่ เอ้ย มาทางข้างล่างด้วย โอเค คุมได้อยู่ เสียง Smoker ครับ หาก่อนหาก่อน เสียง Smoke กับ Boomer กระสุนจะหมดละ ผมต้องลงไปเอาปืนใหม่ นี่เลย M16 เอ้ย ขอโทษเพื่อน สู้ได้หมดนะครับ โอเคได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ย เสียงที่คุ้นเคยฝั่งนี้ครับเฮ้ยมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมีเสียง อยู่ ไหนวะ บนเขาเหรอเฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวพร้อมครับ โผล่หน้ามาเราจะสาดกระสุนใส่ มายังมายังมายัง คือมันปาหินมาอย่างเดียวเหรอ <laughs> ปาหินมาเหมือนแทงจะติดบั๊กปะ ฮะ ใช่ไหม เราปากลับไปบ้าง
Duck and cover!
อือฮึ เราต้องไปตรงไหนไหมอะ โอเคมันยังไม่มาใช่ไหม งั้นขอกระสุนก่อนโอเค
Weapons!
เฮ้ยมันจะมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอามาแล้วมาแล้วอยู่ไหนวะนี่ไง อยู่ไหนอยู่ไหน ปีนขึ้นมา เฮ้ยหลบหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นไปละเฮ้ยเฮ้ย ล่วงยัง หลบหลังบันไดได้ เอ๋
I hear a boomer.
เฮ้ยเสียงเรือครับ คือเราต้องขึ้นเรือถูกไหม Hunter เอ้ย อ้าว กูต้องลงไปทำอะไรข้างล่างเติมน้ำมันไอ้บ้าเอ้ยยังไม่จบ อุ๊ย ขอบใจเพื่อน โอเคโอเค
Got it.
มา เราก็ปาระเบิดเล่นไปอีกโถ่เว้ย สุดยอดคุ้มกันหน่อยลุง เติมน้ำมัน มีไหมหาอันใกล้ๆก่อน อันใกล้ๆอยู่ในบ้าน โอ๊ย โอ๊ย โอเค สวย โอเค วางหน้าก่อนวางหน้าก่อนในบ้านเยอะ
Reloading.
โถเพื่อน เพื่อนช่วยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยได้ไหม โอ๊ย นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค โอเค โอ๊ย เฮ้ย Boomer โอ้ โดนไปอีกทีนึง โอเคถังน้ำมัน เยอะจริงๆเพื่อน cover ก่อนฮิวแป๊บ Smoker อยู่ไหนโอเค
Cover me. Look out!
สุดยอด เอาแล้วเดี๋ยวลูกซองมาจากไหน เอ๊ะ กูไปเอาลูกซองมาได้ไง ช่างมัน
Reloading. Watch my back.
สุดยอดเพื่อน สุดยอดมากเพื่อน ทำดี เอา
Cover me. Reloading!
โดนมาแล้ว ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถังน้ำมันตรงนู้นเลยเหรอ
Grabbing first aid.
เดี๋ยวนะ มาเล็งผม เอาวะยังไงก็ต้องไปแล้ววะถังน้ำมันตรงนู้น มา
Reloading.
เฮ้ย Charger เอาเลยป้าย โอเคเพื่อน ยิงคุ้มกันให้หน่อยนั่นแหละสวย อุ๊ยชิบหาย สมกเอ๋ โอเควิ่งอย่างเดียวครับวิ่ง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 อย่างเดียว
Watch my back.
อีก2ถัง อยู่ตรงนู้นเลย เฮ้ย เสียงจ็อกกี้ เอ้ย
Jockey! Reloading!
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยิง cover me หน่อยเพื่อน ในห้องนี้นี่หว่า
Got it.
โอเคทางยังต้องไปทางเดียวกัน เฮ้ย สวย
Got it.
โอ้โหแล้วเดี๋ยวนะทางลงคือเราต้องลงตรงนี้แน่เลยอ่ะ งั้นเราแบบใส่เสร็จแล้วก็กลับมาเลย กลับมาตรงเนี้ย ถ้าการคาดเดาของผมถูกต้องนะครับ
Got it.
เพื่อนมึงช่วยถือมาสักคนได้ไหมเนี่ย แค่2ถังเองไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เอ้ยโอ้โห โดนเป็นหมู่คณะ เฮ้ยไอ้เหี้ย Hunter ไปวนกันต่อ เอา
Watch my back.
เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน สวยงาม
Cover me.
โอเค ไอ้ เออจ็อกกี้ ไอ้เหี้ยจะตบกูสิวะเออ อยู่มันตรงนี้ แหละ
Hold up. I gotta heal.
โอ้ my god เดี๋ยวนะ
Go.
เสียงแทงจากตรงไหนอะ
Weapons here.
ข้างหน้าเราเหรอ ข้างหน้าเหรอ โอ้โหไกลๆนู้นเลย แล้วเดี๋ยวนะเราต้องไป ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยสิรู้สึก โอ้ยอย่ามาบังกระสุนสิว่าเพื่อน วิ่งก่อนจ้างานนี้วิ่งก่อน สายซิกแซกนี่มันเรา ลวกสักทีดิวะ ลวกดิเฮ้ยลวกลวกลวก เออเพื่อนแตกไหมนะ ลุงผมมาช่วยแล้ว
Okay, I'm here.
อย่าเพิ่งนอน
Don't worry. One second. I'll get you back on your feet.
โอเค สุดยอดมากลุง
It's all good.
อ้าว จะมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเรือมาแล้ว โอ้โหแล้วเราต้อง
The boat's here!
<laughs> เรากระโดดไปไม่ได้ด้วย
Let's go!
กระโดดไปนี่คือตายแน่เลยผมรู้ เออ ยิงมันโซอี้ยิงมัน ยิงมันยิงมันสิ มึงจะเดินตามทำไม เออ เขาไปได้แล้วไปได้แล้ว โอ้โหระเบิดไม่มีเลยเหรอ
First aid kit over here.
นี่โอ้โหโมโลทอฟเอามาก่อนเลย เออกูรู้โก ไปไม่ได้ไปไม่ได้ต้องฮิวก่อน
Cover me while I heal.
ฉีดแล้วก็ไปวิ่งรออะไรล่ะ อ้าว ไม่นะเพื่อน โดนมันน่ะ เอา ล้มเอ้ย ลุงมันก็ช้าจังเลยลุง โอ้โหยาหมดฤทธิ์แล้วอ่ะ เดี๋ยวไอ้คนขับเรือมันก็รีบจัง เออ รูดหมดรูดหมด เร็ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาสิวะ เอามันจะเดาอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โหโอ้เอา ลุง
Let's get the hell out of here.
เร็วลุงเร็ว โอ้กระสุนก็หมดกูไปละ
Run to the boat!
<laughs> โชคดีโชคดีลุง <laughs> เอาเฮ้ยมากันอะ โซอี้มาเร็ว
Let's get the hell out of here.
หนีไปกับฉัน
This shit was not in my plans.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาดิเฮ้ย อีโซอี
Run to the boat!
ไอ้เหี้ยแทงมาแทงมากูไปละ เร็วโซอี <laughs> รอดสองคน ยังมีปลามาอีกรอดสอง ลุงช้าลุงมัวแต่อึดอัดยืดยาดอยู่เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับ Left 4 Dead 2 นะครับ กับด่านใหม่ที่มีชื่อว่า The Last Stand นะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันมีอยู่แค่2ด่านนะ มันไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอง แต่ก็สนุกใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม